อ๋อ ให้เขาเอาเอา ตาเป็นมั้ยวะ ฮะ
ตัดตีเนี่ยตัดตีเนี่ย
โอ้ขันเย็นแน่เลยโอ้โห
ยางไม่บิด
โอ้โห ถึงตีเดียวทีเดียวติดแล้วเยอะเลย รถเดิมๆน้อ ลองแรดหน่อยอ่ะฟิโน่เลยฟิโน่ลูกเดิมเอาเลย ลูกเดิมเชิญสัมผัส ลูกเดิม
ร้านอะไรวะดีเจเหรอ
ไม่รู้ก็มาไม่ทำเหี้ยแล้วขี่มาอย่างเงี้ยแหละ เอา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 แบบจัดจานเลยเด้เอาหมดกระบอกเลย
มา
หน้ามันเบาหน้าบนหน้ามันสูงไป
ไปขาตั้งมึงอ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอก ยังไม่ยังไม่เรื่องเลยว่ะจานตั้ม <laughs> ลองเครื่องหน่อย
แม่งดีว่ะ
พอ